หนิงปณิตา น้ำตาไหลกันหลังทำของที่หวงมากหลุดหายตัดพ้อโลกใจร้ายกับเรามาก สุดท้ายได้เจอกับของล้ำค่าที่ซึ้งใจมาก หนิงปณิตาธรรมวัฒนะได้เปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงกรณีสามีจินจรินควงสาวกลางสนามบิน ซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนใกล้ตัวของหนิงปณิตาเองรวมถึงทางด้านหนิงปณิตาได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามีพร้อมกับเตรียมฟ้องสาวมือที่3ด้วย ซึ่งข้อตกลงการหย่าหนิงปณิตาได้เรียกร้องขอรถบ้านพร้อมที่ดินอยู่จินจะออกไปเอง แต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ปกติเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิด ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิตค่าเรียนทำกิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้าน รวมทางด้านจินตกลงจะโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้นิรินทร์เมื่อถึงแก่มรณกรรม ล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาทำของรักหลุดหายไป แต่กลับได้เจอเรื่องราวดีๆที่ทำให้อมยิ้มได้ โดยหนิงปณิตาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณคนดีๆรอบตัวถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว วันนี้ในขณะที่นั่งเซ็งหนักมากกับเรื่องบางเรื่องมองไปที่ข้อมือสร้อยข้อมือที่หวงมากหลุดหายไป โทรไปทุกที่ที่ไปในวันนี้ทุกคนช่วยกันหาตัวเองก็เดินหาจนหมดความหวังและรีบทำใจช่างมัน ของนอกกายก็มีเด็กตัวน้อยมาพร้อมคุณแม่และคุณน้าเอา กระดาษสีชมพูใบนี้มาให้ น้ำตาแทบไหลแต่กลืนลงไปรู้สึกดีในใจทำให้ยิ้มออกมาได้เบาๆพร้อมเดินไปหาขอบคุณอีกครั้ง ตั้งสติขับรถกลับบ้านโดยก่อนขึ้นรถก็เอาไฟที่มือถือส่องใต้รถหาสร้อยข้อมืออีกที กับความหวังริบหรี่มีเสียงดังมาว่ากำลังหาสิ่งนี้ใช่ไหม OMG ขอบคุณคุณน้าชายหญิงทั้งสองและน่าจะเป็นลูกอีกสองคนขอบคุณจากใจไม่คิดว่าในวันที่รู้สึกแย่ๆว่าโลกโหดร้ายกับเราจังไหนว่ากันว่าทำดีย่อมได้ดีความยุติธรรมไม่มีอยู่จริงเลยอะกลับได้รับสิ่งที่มีคุณค่าทางใจที่ยิ่งใหญ่มากๆจากบุคคลที่ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหนิงกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะและเรื่องราวนี้หนิงคงจำไม่ลืมขอบคุณที่ทำให้ในวันที่เซ็งๆมีสิ่งดีๆกลับมาขอบคุณมากๆจริงๆค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลิฟไปซาลาราว